สวัสดีครับแฟนเพจตัวเลขพารวยหวยเด็ดทุกท่านครับ คลิปนี้นะครับจะมานำเสนอเกี่ยวกับแนวทางนะครับ โดยรวมแล้วก็ ชุดสรุปนะครับของอาจารย์ถวัลย์นะครับ แล้วก็ ทิ้งท้ายก็จะเอามาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ระหว่างอาจารย์ถวัลย์กับอาจารย์สมานนะครับ วันนี้ จะได้ชุดตัวเลขเหมือนหรือต่างอะไรกันยังไงบ้างนั้น ก็เชิญรับชมด้านในเลยนะครับ เริ่มต้นที่ชุดแรกเลยนะครับ หลักสิบหลักหน่วยบนชุดนี้นะครับงวดที่ผ่านมา เข้านะครับสูตรนี้ ของวันนี้หลักสิบบนนะครับให้6 7 8 9 0 2 3 4นะครับหลักหน่วยบนให้6 9 2 5 1 4 7และก็0ดูแนวทางแต้ม10หน่วยบนครับ งวดที่แล้ว17นะครับก็เป็น8นะครับแต้มรวมเป็น8วันนี้แต้มรวม10หน่วยบนอาจารย์ถวัลย์ให้3 4 5 6 7 9 0 และก็1มาดูแนวทางหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนครับ3สูตรนี้นะครับสูตร มาด้วยกันนะครับงวดที่แล้วเข้านะครับงวดนี้หลักร้อยมี1มี4มี7มี0มี3มี6มี9และก็มี5นะครับ ส่วนหลักหน่วยส่วนหลักสิบครับมี6มี9มี2มี5มี8มี4มี7มี0นะครับหลักหน่วยบนมี9มี2มี5มี1มี4มี7มี0มี3ครับ ก็ลองพิจารณาดูครับ มาดูแนวทางแต้ม10หน่วยบนกันบ้างครับ แต้ม10หน่วยบน สูตรนี้นะครับวันที่ผ่านมาก็เข้า8นะครับวันนี้แต้ม ก็มี8มี1มี4มี7มี0มี3มี6และก็มี9มาดู10หน่วยบนอีก2สูตรนี้ครับวันที่ผ่านมาก็เข้านะครับ2สูตรนี้เข้า2ตัวเลยนะครับฝั่งละ2ตัวเลยแต่ว่า ก็ งวดนี้นะครับฝั่งซ้ายให้7 9 1 3นะครับฝั่งขวาให้9 2 5 8และก็4นะครับหาหลัก10หลักหน่วยบนครับ ถ้าชนกันก็ ชนไหม ชนที่เลข9นะครับถ้าชนแต่ก็ไม่จำเป็นเสมอไปนะครับบางครั้งตัวเลขที่ชนก็ไม่เข้านะครับ มาดูแนวทาง110หน่วยบนกันบ้างครับ110หน่วยบนนะครับ เนี่ยครับซ้ายมือให้9 2 5 8 7นะครับขวามือให้7 4 6 8 0ตอนนี้ดูอีกทีนะครับ110หน่วยบนครับให้ตัวเลข2ตัวมาแน่นอน1ตัวครับ0กับ1มาดูอีกชุดหนึ่งครับ110หน่วยบน2สูตรนี้นะครับ ปัจจุบันมาอย่างที่บอกไปแล้วครับคลิปต้นสูตรขวามือมันหลุดนะครับอาจารย์สมานขอไปครับอาจารย์ถวัลย์นะครับเลยไม่คำนวณต่อ เลย110หน่วยบนสูตรนี้ให้2 3 6แล้วก็7 บางครั้งเข้า1ตัวบางครั้งเข้า2ตัวนะครับสูตรนี้สูตรซ้ายมือ ดูนะครับหลังจากที่ทำมาประมาณนั้นอาจารย์ถวัลย์ก็เลยสรุปผู้โต๊ดบนให้มี0607 1617นะครับ ทีนี้มาดูแนวทางแต้ม10หน่วยล่างกันบ้างครับ วันที่ผ่านมา29นะครับแต้ม1นะครับเข้าวันนี้แต้ม10หน่วยล่าง อาจารย์ถวัลย์ให้0 3 6 9 2 8 1และก็4มาดูหลัก10ล่างหลักหน่วยล่าง สูตรนี้กันบ้างครับเมื่อที่ผ่านมาหลัก10เข้า9นะครับหลักหน่วยเข้า หลัก10เข้า2นะครับหลักหน่วยเข้า9วันนี้หลัก10ล่างนะครับ สูตรนี้อาจารย์ถวัลย์ให้5 8 1 4 7 0 3 6นะครับหลักหน่วยล่างให้0 1 2 3 4 5 6 7ทีนี้มาดูหลัก10หน่วยล่างสูตรนี้ครับ ซ้ายมือนะครับวันที่ผ่านมาเข้า2นะครับวันนี้ให้8กับ9นะครับ แล้วก็10หน่วยล่างอีกสูตรนี้ครับก็ให้ตัวเลขมา วันที่ผ่านมาเข้าทั้ง10ทั้งหน่วยนะครับ วันนี้ให้มา5 8 1 9แล้วก็2ครับ มาดู10หน่วยล่าง2สูตรนี้ครับ วันที่ผ่านมานะครับ ไม่เข้านะครับ สูตรซ้ายมือไม่เข้านะครับ ให้3กับ7มาไม่เข้านะครับส่วนสูตรขวามือให้9กับ0มานะครับก็เข้า วันนี้สูตรซ้ายมือให้2กับ6ครับสูตรขวามือให้2กับ3ครับดูกันครบแล้วก็ พอจะได้แนวทางแล้วนะครับว่าชุดตัวเลขที่อาจารย์สมานนะครับ ยังไม่ได้จับทั้งหมดนะครับจัดให้แต่ชุดที่ชอบนะครับ ในส่วนของ3ตัวนะครับ3ตัวบน นะครับชุดแรกคู่โต๊ะบน06 07 16 17พอทำสูตรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อาจารย์ถวัลย์ก็เลยสรุปให้ดูเป็นแนวทางคร่าวๆนะครับสักชุดหนึ่งนะครับก็เลขบนนะครับเด่น6กับ7 3ตัว167 176 179 2ตัวบนนะครับ67 76 79นะครับ ล่างเด่น4กับ9ประกบคู่ให้มี1 4 8 4 2 9แล้วก็8 9มาดูชุดนี้ครับ ประกบคู่ของอาจารย์สมานนะครับกับ อาจารย์ถวัลย์นะครับ3ตัวบนนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับชุดตัวเลขไม่เหมือนกันนะครับ สังเกตดีๆนะครับของอาจารย์สมานจะได้ นะครับของอาจารย์สมานจะสรุปง่ายๆนะครับ110หน่วย นี่ตัวเลขไม่เยอะนะครับแต่ของอาจารย์ถวัลย์นี่แต่ละหน่วยแต่ละหลักนี่ประมาณ8ตัวเลขนะครับ ก็ชื่นชอบผลงานเจ้าอะไรก็ลองดูครับ ถ้าจะให้เหมือนเมื่อก่อนนี้ก็ถ้าเป็นชุดโต๊ดก็จะเป็น ชุดแรกๆแล้วครับที่อาจารย์ ตะวันสรุปให้เป็น0 6 07อะไรนะครับตรงนั้น มี07มี01อะไรนะครับ07 01 06แล้วก็ อีกตัวหนึ่งนะครับต้องย้อนกลับไปดูนะครับจำไม่ได้เหมือนกัน ก็นี่นะครับชุดสรุป3ตัวบนเนี่ย ดูสึกเหมือนจะไปคนละทิศละทางนะครับ สองสำนักสอง อาจารย์ แต่เมื่อมาดูนะครับชุดสรุปล่างนะครับ สรุปล่างงวดนี้ของอาจารย์สมานนะครับซ้ายมือ กับของอาจารย์ถวัลย์นะครับ ขวามือ นะครับท่านผู้ชมลองสังเกตดีๆนะครับ ตอนนี้ทางช่องได้วงให้เรียบร้อยแล้วนะครับว่า คู่ชุดตัวเลขนะครับที่เหมือนกันนะครับ เหมือนกันเลยจริงๆเหมือนกันก็คือ89นะครับแต่ว่าตัวเดียวกันนะครับ48กับ84นะครับก็ถ้าจะเล่นก็เล่นทั้งไปทั้งกลับนะครับเพราะว่าสูตรเนี่ย ทั้งสองอาจารย์นี้ก็หลักสิบหลักหน่วยก็ จะมาคู่ขี้กันนะครับของ ทาง อาจารย์สมานนี่ก็จะ รวมๆประมาณนั้นครับชุดรวมเพราะว่าดับหมดอย่างเงี้ย ก็เหลือประเด็นนะครับก็ นั่นแหละครับทางช่อง มองเห็นว่ามันน่าจะเป็นแนวทางโชคลาภสำหรับท่านผู้ชม FC แฟนช่องหรือเปล่านะครับก็เลยนำมาสรุปนะครับให้ดูในค่ำคืนนี้นะครับ ภาพนี้จะเป็นภาพสุดท้ายนะครับก่อนจะปิดคลิปนะครับให้ท่านผู้ชมได้สังเกตดูครับ2ตัวล่างนะครับของอาจารย์สมานกับอาจารย์ถวัลย์นะครับ คู่เหมือนนะครับ4884 8998ครับ นำมาฝากท่านผู้ชม FC แฟนช่องนะครับเผื่ออยากได้ชุดตัวเลขนี้ไปลงทุนนะครับซึ่งนานๆทีนะครับที่2อาจารย์นี้จะสรุปตัวเลขนะครับให้เร็ว นะครับก่อนที่เลขดังจะออกมานะครับแล้วก็มีแนวทางให้เห็นทางช่องนำมาประกบคู่ ให้ดูครับเป็นแนวทาง เพราะว่า3ตัวบนไม่เหมือนกันแล้วโอกาสที่คนหนึ่งจะหลุดคนหนึ่งจะเข้าก็มีละแต่2ตัวล่างนี่ผมว่า ไม่มากชุดครับใครที่มองตัวเลขน้อยๆครับน้อยชุดเลยถ้าอยากจะจัดของอาจารย์สมานเต็มที่เลยก็นะครับ4คู่ ไปกลับก็8มาบวกกับของ อาจารย์ ถวัลย์อีก4คู่มันก็ไม่ใช่4ครับมันก็เหลือ2แล้วเพราะมันเหมือนกันนะครับก็เป็น4กับอีก2ก็เป็น6รวมตัวกลับด้วยก็เป็น12ชุดนะครับ12ชุดล่าง ลงทุนหมดนี่ ยังไงก็มีกำไรครับทางช่องเชื่อว่าสูตรของอาจารย์น่าจะไม่ผิดนะครับ2สำนัก2เจ้าชุดนี้ครับก่อนนี้นะครับเป็น คลิปส่งท้ายคืนนี้ครับก็ขอให้ทุกท่าน ทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ โชคดีถูกรางวัลกัน ทั่วหน้าทุกท่านทุกคนครับ สวัสดีครับ
ยังไงถ้า แฟนๆชอบ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอชมคลิปดีๆของช่องในโอกาสถัดไปด้วยนะครับ